ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้เวอร์เนียร์ครับ วิธีการวัดเวอร์เนียร์ก็มีทั้งหมด สาม วิธีนะครับ วิธีแรกนะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็เปิดเวอร์เนียร์ครับ แล้วก็เซตค่าให้มันเป็นศูนย์นะครับ เวอร์เนียร์ก็คือเป็นไม้บรรทัดชนิดหนึ่งที่มีความละเอียดสูงนะครับ การวัดของมันก็คือวัดได้ สาม แบบนะครับ อันแรกครับ สมมติเราวัดความยาวเราก็จะวัดตัวนี้ปึ๊บ แล้วก็แนบเข้ามา ก็คือได้เท่านี้ครับ ห้าสิบ ห้าสิบจุดห้าเจ็ด ครับ อันที่สองครับของการวัดเวอร์เนียร์ก็คือวัดตรงนี้ครับ เราก็ใช้ด้านนี้ครับปึ๊บ นี่ครับ วัดความยาวก็คือตรงนี้กับตรงนี้ ก็จะได้ออกมา เจ็ดจุดห้าหก ครับ แล้วก็อันสุดท้ายของการใช้เวอร์เนียร์นะครับ ก็วัดความลึกเราก็จะใช้ตัวนี้นะครับปึ๊บ หยั่งลงไปเนี่ยครับ ใช้ส่วนนี้ได้เท่านี้ครับ สิบเก้าจุดสามเจ็ดสามหนึ่ง อ่า เนี่ยครับ ก็เป็นการใช้เวอร์เนียร์ ขอบคุณครับ